สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆในช่อง YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ พี่นิดนะคะก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการก่อนนอนนะคะ ให้เราขอบคุณบอกรักตัวเองเกินสิบอย่างนะคะ รู้สึกดีกับตัวเอง ภูมิใจกับตัวเองในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเงินนะคะ คิดถึงเงินเอาภาพไปไว้ดู ดูภาพนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พูดคำนี้ค่ะ เอามือขวาทับมือซ้ายแล้วก็กอดตัวเอง ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงิน เงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันค่ะ จิตของเราจะจำนะคะ แล้วก็มั่งคั่งจากภายในสู่ภายนอก ต่อไปนี้เราจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ ไม่เชื่อก็ลองสั่งจิตใต้สำนึกของตัวเองดู แล้วก็บวกกับการหาช่องทางหาเงินด้วย จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บเยอะๆร่ำรวยขึ้นนะคะ เราสั่งจิตอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ทุกคนเราต้องมองหาช่องทางหาเงินด้วยนะสำหรับใครนะคะ ให้เรารู้สึกว่าจักรวาลมั่งคั่งเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็มั่งคั่งเท่านั้น แต่ที่จริงเราอยากจะมาแบ่งปันคำอธิษฐานด้วยซ้ำที่ทำคลิปเยอะ แล้วพี่นิดหมดเสียงแล้วนะคะ เออ จักรวาลมั่งคั่งเท่าไหร่เราก็มั่งคั่งเท่านั้นนะคะ ให้เราบอกตัวเองว่าฉันมีความรู้ความสามารถมากพอที่จะได้จำนวนเงินมหาศาล ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่สามารถดึงดูดให้เงินไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีของฉันจนล้นทะลักนะคะ ฉันมีความรู้ ฉันมีเงินมากพอที่ได้จะได้บ้านหลังใหญ่มากหลังใหญ่มหาศาลเหมือนจักรวาลมี
แล้วเราก็ไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาให้เราตั้งใจลงมือทำรู้สึกว่าได้แล้วทุกอย่างเนาะทุกวันทุกวันทำทุกวันให้เป็นเพื่อนเพื่อนทุกคนอย่าลืมไปดู The Secret จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะอ่ะอ่ะ